สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้าอาทุกคนนะครับ วันนี้มีประสบการณ์นะครับ ฝาท้าย All New D-Max ปี 13 นะครับ 12 13 นะที่มี ตัวนี้นะครับ มันหักนะครับ เปิดไม่ได้นะครับ ผมมีวิธีแก้ครับ แค่ 15 บาทนะครับ แก้ได้เลยครับ แค่สายรัดเหล็ก ตัวนิดเดียวนะครับ นี่ผมได้เปิดออกมาแล้วนะครับ มันหักนะครับ นี่ ผมได้ประกอบไปแล้วครับ มันมีนิดเดียวเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ยผมจะรัดตรงนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูครับ แค่สายรัดนะครับ แค่ไม่กี่บาทครับ ตามร้าน 20 บาทมีหมดนะครับประมาณนี้นะครับ รัดตรงที่มันแตกนะครับ ง่ายๆครับ ไขควงกับ เข็มรัดเหล็กแค่นั้นเองครับ งบไม่กี่บาทนะครับ ใครยังไม่ทำลองทำดูครับ ผมไม่รู้ว่ารุ่นอื่นเป็นยังไงครับ แต่ของผมเป็นประมาณนี้นะครับ อยากให้ทุกคน มารับชมแล้วแก้ปัญหาเองได้ครับ วันว่างๆนะครับ วันหยุดพอทำได้ก็ทำไปครับ อาจจะใช้ได้ ระยะหนึ่งครับ หรือใช้ได้นานก็ได้เป็นไปได้นะครับ อันนี้ผม ได้ทำเสร็จไปแล้วนะครับ มันง่ายๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ทักสอบถามกันมาได้ครับ วิธีมันประมาณนี้ครับ มันจะเป็นเดือยนะครับ เป็นเดือย ข้างในตัวมันครับ ก็ สวมเข้าไปแล้วก็ ขันไขควงเข้าไปนะครับ นี่ผมทำเสร็จไปแล้วนะครับ เนี่ย ง่ายๆเลยนะครับ เปิดได้ เป๊ะเลยครับ กลไกมีแค่นี้นะครับ เหมือนว่ามันเป็นตัวกระเดื่องงัดขึ้นแล้วก็ ไข ฝาท้ายได้เลยครับ ไม่ง่าย ไม่มีอะไรยากนะครับ นี่ครับ มีประมาณนี้ครับ ถ้าดีหน่อยก็มีเจลบีนะครับ ทาตรง เดือยล็อกมันข้างซ้ายข้างขวานะครับ ผมมีแค่ไขควงกับ สายรัดแล้วก็เจลบีนะครับ อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ ทำไม่ง่ายเลยครับ ไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ วันหยุดว่างๆของผมนะครับ บาย Totong ครับ ยังไงก็ฝากคนรับชมด้วยนะครับ ผิดพลาดการใดต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ อันนี้ผมมาทำให้ดูครับ มีประมาณนี้นะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมครับ